ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นกล้องถ่ายรูป หรือว่าได้ถ่ายรูป เพิ่นว่า จะต้องมีการโยกย้ายสถานที่อยู่ หรือว่าที่ทำงาน หรืออาจมีเรื่องยุ่งยากในทางครอบครัวก็เป็นไปได้ เลขนำโชค เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสอง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก